สวัสดีจ้าพ้อกันกับเซียวเปียวอีกแล้วนะจ้าที่โตรถดีสาขาเครือสหพัฒน์ของเฮานะจ้ามื้อนี้เซียวเปียวมีรถเก๋งน้อยๆมานำเสนอจ้ากับนิสสันมาร์ชคันนี้ค่ะ ปี สองพันสิบ ราคาตั้งขายอยู่แค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะผ่อนอยู่ สามพันแปดร้อยแปดสิบสี่ งวดนะคะ ออกรถ สอง บาทครับฟรีห้าเดือนนะคะจัดได้บ่เต็มบ่ขาดทุนขายถูกราคานะคะ รถเก๋งคันนี้มาพร้อมกับสีขาวมุกนะคะ เป็นสีขาวมุกนะคะ ออกรถกับเซลเปียวบ่ต้องเสียค่าสีนะคะเนาะเดี๋ยวพามาเบิงว่ารถคันนี้ขายถูก รถเดิมบอรถมีส้นหนักมาบอนะคะมาเบิงกันเลยนะคะเนาะอันดับแรกเลยนะคะ
Okay.
ตามสโลแกนนะคะเนาะน็อตฝากระโปรงบ่มีขยับนะคะ แก้มต่างๆนะคะอยู่ครบนะคะข้านสีด้านๆนะคะ สีกันสนิมแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับแม็กซิ่งหนึ่งชุดนะคะนิสสันมาร์ชนะคะ หนึ่งจุดสอง อี แอล นะคะ เป็นเก๋งแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ สะดวกสบายในการใช้งานนะคะรถเก๋งน้อยๆนะคะเนาะน็อตยึดฝาปิดท้ายนะคะก็บ่มีขยับนะคะ การันตีได้ว่ารถคันนี้บ่มีส้นหนักน้ำท่วมตัดต่อไฟไหม้รถซากรถสวมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ภายในจะเป็น push start นะคะ เป็นเบาะผ้านะคะเนาะรถเก๋งน้อยๆราคาประหยัดราคาคันนี้อยู่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ สามพันแปดร้อย เท่านั้นนะคะเนาะออกรถสองบาทครับฟรีห้าเดือนจัดได้บ่เต็มบ่ขาดทุนขายถูกราคาเนาะค่ะเนาะผู้ใดสนใจรถคันนี้ทักหาเซลเปียว ศูนย์ หก ห้า สอง หนึ่ง สอง หก แปด แปด เก้า สำหรับมื้อนี้เซลเปียวขอบคุณค่ะ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากติดตามนะครับ เราโตรถดีผ่านช่องทางนะครับ YouTube นะครับ เป็นประโยชน์แก่ผู้บริโภคนะครับนะ ก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ